สวัสดีครับ ผมนาย Printt Saelai นะครับ รหัสนักศึกษา 62342110200-2 นะครับ ห้อง BIS2N1 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายโค้ดฝึก if else นะครับ int แรกนะครับ int am จะเป็นตัวแปรของราคาที่เราซื้อนะครับ int total จะเป็นจำนวนสแตมป์ที่ได้นะครับ ส่วน am int 32 parse นะครับ จะเป็นรับค่าตัวราคาที่กรอกเข้าไปนะครับ ส่วน if แรกนะครับ จะเป็นการคำนวณหาสแตมป์3บาท ถ้าราคากรอกเข้าไปมากกว่า หรือเท่ากับ 500 นะครับ total จะเท่ากับราคาที่เรากรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็หาร 50 เพื่อที่จะได้สแตมป์50 บาทต่อ 1 ดวงนะครับ บรรทัดต่อมานะครับ จะเป็นการแสดงค่าของสแตมป์ที่หามาได้เมื่อกี้นี้นะครับ บรรทัดนี้นะครับจะเป็นการเคลียร์ reset ค่านะครับ เพื่อไม่ให้ค่ามันทับกันนะครับ ส่วน else if นะครับ จะเป็นการคำนวณหาสแตมป์1บาทนะครับ ถ้าเราใส่ราคาน้อยกว่า 500 นะครับ total จะเท่ากับราคาที่เรากรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็หาร 50 เพื่อที่จะได้สแตมป์50 บาทต่อ 1 ดวงนะครับ บรรทัดนี้นะครับ จะเป็นการแสดงค่าของสแตมป์ที่หามาได้เมื่อกี้นี้นะครับ บรรทัดนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตค่านะครับ ถ้าเราใส่ 500 นะครับ มันก็จะได้ 13 บาทนะครับ 10 ดวง แต่ถ้าเราใส่ต่ำกว่า 500 นะครับ เราก็จะได้ 1 บาท 8 ดวงนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ